กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่หกมิถุนายนก่อนอื่นนั้นกลับผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่หกมิถุนายนครับเลขห้าตัวออกเก้าสี่สองแปดเจ็ด เก้าสี่สองแปดเจ็ดเลขสามตัวบนออกสองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดเลขสองตัวบนออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดเลขสองตัวล่างออกสองสี่สองสี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่หกมิถุนายนครับเลขห้าตัวออกเก้าสี่สองแปดเจ็ด เก้าสี่สองแปดเจ็ดเลขสามตัวบนออกสองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดเลขสองตัวบนออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดเลขสองตัวล่างออกสองสี่ สองสี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่หกมิถุนายนครับเลขห้าตัวออกเก้าสี่สองแปดเจ็ด เก้าสี่สองแปดเจ็ดเลขสามตัวบนออกสองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดเลขสองตัวบนออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดเลขสองตัวล่างออกสองสี่ สองสี่ฟังอีกครั้งนะครับ